บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตเน มิคทาเยตัตตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเวอันตาปภาชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุ กามสุคัลลิกานุโยคีนุโยโค หิโนคัมโมโปถุชานิโก อนาริโยอนัตถ สันหิโตโยจายังอัตตกิระมะ
อัตตกิละมะฐานุโย
ทา ฐานุโยโค ทุโขอนาริโยอนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี
จักขุกรณี
ญาณการณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุการณี ญาณการณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อาริโย อัตถังคิโก มัคโขเสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ
ยะ
อะยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุการณี ญาณการณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข
อิทังโข
ปะนะภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขาชราปิ ทุกขามรณัมปิ ทุกขังโสกปริเทวทุกขโมมะ
ทุกขโทมะ
ทุกขโทมะ
นะสุ
นะสุปายาสาปิ ทุกขาอัปปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปิเยหิ วิปโยโคทุกโขยัมปิฉัง นะระภะติ
นะระภะติ
ตัมปิทุกขังสังขิตเตนะ ปัจ
จุ
ปัญจุปาทา นขันธาทุกขา อิทังโขปานะภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจังยายัง ตัณหาโปโนภาวิกานันทิราคะสหคตา ตัตตระตัตตราภินันทินี เสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโข ปะนะภิกขเว ทุกขานิโรโท อริยสัจจัง
โย
โยตัสสาเยวะ ตัณหายะ อาเสสวิราคะนิโรโท จาโคปฏินิสสโคมุตติ อนารโย อิทังโข ปะนะภิกขเว ทุกขานิโรธาคามินี ปฏิปทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ
ยะเมวะ
อริโย อัตถังคิโกมัคโค เสยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังโขเอ้ยอิทังทุกขัง อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญเยยันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขัง
อริย
อริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหินันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง
ติ
อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ
อะนะนุสุเตสุ
อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุ
ธัมเมสุ
ธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง อุท
อุทปา
ทิอิทัง ทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทัง ทุกขานิโรธคามินี
ปฏิปทา
ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทัง ทุกขานิโรธคามินี อริย
ทา ปฏิปทา
อ๋อครับ ปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวะกีวันจะ เม ภิกขเว อิเมสุ
อิเมสุ
จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติ
เอวันติ
ปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง
วิสุทธัง
อโหสิ เนวตา
วาหัง
เนวตาวาหัง ภิกขเว สะเทวเกโลเก สามาระเก สะพัมมะเก สัสสมณพรหมนิยา
ป
ปชา
ปชายะ
ปชายะ สะเทวมนุสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาคัง อัฏฐาหัง ภิกขเว สะวะ สะเทวเกโลเก สามาระเก สะพรัมมะเก สัสสมณพรหมนิยา ปชายา สะเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัยะปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนัง อุทปาทิอากุปาเมวิมุตติ อะยัมมันติมา
ยะมันติมา
อายะมันติมา ชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติ อิทามะโวจะภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปะนะเวยากาลนัสมิง พัญญมาเนอายสามโต โกทัญญสะ วิรชัง วีตามรังธัมมจักขุธัมมจักขุง อุทปาทิยังกินจิ สมุทยธัมมัง
สมุทยธัมมัง
สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเต จะภควาตา
จะภควตา
จะภควตาธัมมะเจกุ
ธัมมจักเก
ธัมมจักเกภุมมา
มา
เทวาสัทธามนุสาเวสุง เอตัมภควตา ภาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติยัง ปวัตติตัง อปะวะอปติวัตติยัง สมะเนนะ วาพรหมเนนะ วาเทเวนะ วามาเรนะ วาพรัมมุนา วาเกนะจิ วาโรกัสมินติ ภุมมานัง เทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกา เทวา สัทธามนุสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธามนุสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธามนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธามนุสาเวสุง ตุตุสิตาตัง เทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธามนุสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธามนุสาเวสุง ปาริปารนิมมิตวสวัตตีนัง เทวานังสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธามนุสาเวสุง เอตัมภควตา ภาราณสียัง อิสิปตเนมิคาทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปติวัตติยัง สมะเนนะ วาพรามเนนะ วาเทเวนะ วามาเรนะ วาพรามุนา วาเกนะจิ วาโรกัสมินติ อิติหะ เตนะขะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะธัมมโรกา สัทโทอัพพุคชิ อะยัญจะทัสสะสะหัสสี โลกธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ
สังกัมปิ สัมปะกัมปิ
สัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโร โอภาโส โลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควาอุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกธัญโย อัญญาสิวัตโพโกธัญโยติ อิติหิทัง อายสมโตโกธัญญสะ อายัน อัญญาโกธัญโย เตวะวะนามังอโหสีติ